สวัสดีครับท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนายสุภาพบริบูรณ์นะครับ ศึกษานิเทศนะครับ วิทยาฐานะศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษนะครับ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต2นะครับ วันนี้จะมารายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ Obec Award นะครับ ประเภทศึกษานิเทศยอดเยี่ยมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ส่งเสริมการใช้นวัตกรรม PLC นะครับ ในด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนนะครับ ซึ่งข้าพเจ้าได้ปฏิบัติงานกลุ่มงานส่งเสริม และพัฒนาสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษานะครับ ดูแลเกี่ยวกับการพัฒนาส่งเสริม ให้กับคุณครูนะครับ ในการสร้างสื่อในการ สร้างนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอนนะครับ ตามเนื้อหางานนะครับ ทุกกระบวนการนะครับข้าพเจ้าได้ใช้กระบวนการ PLC นะครับ ในการแก้ไขปัญหาในการหาทางออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะครับ คุณครูนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ในเขตพื้นที่การศึกษานะครับ แม้กระทั่งการนิเทศภายในนะครับภายในชั้นเรียนนะครับข้าพเจ้าก็ใช้กระบวนการ PLC ในการนิเทศภายในนะครับ ร่วมกับคณะครูผู้บริหารของสถานศึกษานั้นๆนะครับ แล้วก็ส่งเสริมให้คุณครูนะครับได้จัดการเรียนการสอนได้อย่างมีคุณภาพนะครับ โดยใช้กระบวนการ PLC เกิดปัญหานะครับ เกิดปัญหาขึ้นมาในการ PLC ที่ผ่านมานะครับ ก็คือ เวลาไม่ตรงกันนะครับ ระหว่าง คุณครูนะครับกับศึกษานิเทศ แล้วก็ศึกษานิเทศกับเพื่อนศึกษานิเทศ แล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับ ก็จึงเกิดปัญหา ความไม่ต่อเนื่องนะครับ การใช้กระบวนการ PLC นะครับ แล้วก็เกิดภาวะโควิดนะครับ การระบาดของโรคโควิดนะครับ ก็ทำให้ กระบวนการ PLC ยังไม่สามารถมาพบเจอกันได้นะครับ ถึงแม้กระทั่งใช้โปรแกรมซูมอะไรต่างๆนะครับ ก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับ เวลาไม่ตรงกันนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับข้าพเจ้าจึงได้ใช้ความสามารถนะครับในการ ออกแบบนะครับ ออกแบบแก้ไขปัญหานะครับ จุดนี้ขึ้นมานะครับ โดยการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ โดยสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับของครูผู้สอนนะครับ โดยใช้แพลตฟอร์ม ชุมชนแห่งการเรียนรู้นะครับ แบบผสมผสานนะครับ BPLC นะครับ ซึ่งแพลตฟอร์มทั้ง 4 ตัวเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของที่สื่อที่สร้างขึ้นมานะครับ เรามาดูกันนะครับว่า BPLC เนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ ก็คือการใช้กระบวนการ PLC แบบผสมผสานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Face to Face นะครับ แบบเทคโนโลยีออนไลน์นะครับ ซึ่งทั้งหมดกระบวนการของ PLC ก็จะมีทั้งหมด 6 ขั้นตอนที่เพิ่มขึ้นมาก็คือกระบวนการ ในการเสริมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของแบบเผชิญหน้าแบบออนไลน์นะครับ ที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง 6 ขั้นแล้วก็จะใช้รูปแบบตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ และแพลตฟอร์มนะครับที่เราสร้างขึ้นมานะครับแพลตฟอร์มที่1นะครับก็คือเว็บไซต์ PLC นะครับสำหรับคุณครูในการจัดการเรียนรู้นะครับ ซึ่งเว็บไซต์ตรงนี้เนี่ยจะสร้างขึ้นมานะครับ จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับกระบวนการเรียนการสอนทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อคุณครูนะครับ การวิเคราะห์หลักสูตร การ จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning นะครับ การใช้สื่ออะไรต่างๆ อยู่ในนี้หมดเลย การสร้างนวัตกรรมก็อยู่ในเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ คุณครูสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ตรงนี้นะครับ เอาเสริมกับกระบวนการ PLC นั่นเองนะครับ แพลตฟอร์มที่2นะครับก็คือแพลตฟอร์มเว็บไซต์นวัตกรรมนะครับ นวัตกรรมของคุณครูนะครับ ซึ่งเว็บไซต์ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการรวบรวมนวัตกรรมของคุณครูนะครับ ที่ส่งเข้ามานะครับ เผยแพร่นะครับ แล้วก็แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะเป็นกระบวนการที่คุณครูได้พัฒนาขึ้นมานะครับ แล้วมาส่งมาที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการรายงานนวัตกรรมที่ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารนะครับ คุณครูนะครับ ก็ส่งมาตรงนี้นะครับ ตอนนี้มี100กว่านวัตกรรมนะครับของเขตพื้นที่การศึกษานะครับ แพลตฟอร์มที่3นะครับก็คือบทเรียนออนไลน์นะครับ e-learning นะครับ CME 2นะครับ ซึ่งบทเรียนออนไลน์เนี่ยก็เกิดจากการ PLC นะครับระหว่างเพื่อนศึกษานิเทศนะครับ แล้วก็ผลการนิเทศของโรงเรียนทุกโรงเรียนตามความต้องการของคุณครูนะครับ ว่าต้องการหลักสูตรอะไรนะครับ ศึกษานิเทศก็ได้สร้างนะครับบทเรียนออนไลน์นะครับของแต่ละคนนะครับให้บริการครูและผู้บริหารนะครับในการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ ผ่านตรงนี้ไปเสริมกระบวนการ PLC ในการหาข้อมูลนะครับแพลตฟอร์มที่4นะครับก็คือแพลตฟอร์มรายการนวัตกรรมรายสัปดาห์นะครับ ก็จะเป็นการลักษณะของการนำนวัตกรรมของผู้บริหารของคุณครูนะครับ ออกรายการ on YouTube นะครับนะผ่านรายการนวัตกรรมรายสัปดาห์นะครับ ซึ่งจะออกอากาศทุกวันอังคารนะครับ เวลา 8:30 น.นะครับเป็นต้นไปนะครับ ก็จะเป็นการพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับนวัตกรรม การบริหารการจัดการเรียนการสอนนะครับ ของคุณครูในสังกัดนะครับ ทั้ง 4 แพลตฟอร์มนี้นะครับ ก็ผ่านกระบวนการ พัฒนาขึ้นมานะครับ โดยใช้หลักของ ADDIE Model นะครับในการออกแบบนะครับออกแบบสื่อทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์การออกแบบการพัฒนาและการนำไปใช้นะครับ แล้วก็การปรับปรุงนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของใช้กระบวนการของ ADDIE Model นะครับในการพัฒนาทั้ง 4 แพลตฟอร์มนะครับ แล้วก็ 4 แพลตฟอร์มนี้นะครับก็จะมาเสริมนะครับกระบวนการ PLC นะครับ ทุกๆขั้นตอนนะครับให้ไร้ปัญหาในการที่เวลาไม่ตรงกันนะครับ หรือว่า หาแหล่งข้อมูลไม่เพียงพอหายากอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็จะนำตรงนี้นะครับมาเสริมกับกระบวนการ PLC ตรงนี้นะครับ กระบวนการตรงนี้นะครับได้ไป ร่วมเสวนานะครับกับเครือข่ายศึกษานิเทศแห่งประเทศไทยนะครับ ร่วมนำเสนอนะครับก็จะเป็นงานของครุสภานะครับ เกี่ยวกับการชุมชนแห่งการเรียนรู้นะครับ PLC นะครับของที่ครุสภาได้จัดไปนะครับประโยชน์นะครับทำให้คุณครูนะครับ ได้รับรางวัลนะได้รับรางวัลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน coding ที่ข้าพเจ้าได้รับผิดชอบโดยตรงนะครับ ส่วนข้าพเจ้าก็ได้รับรางวัลเหมือนกันนะครับ และก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ คุณครูได้ศึกษา ส่วนตรงนี้นะครับ เพื่อส่งเสริมการขอและเลื่อนหรือมีวิทยาฐานะนะครับ ได้สูงขึ้นนะครับ เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยนะครับ ต่อสำนักงานง่ายๆเลยนะครับ ประหยัดงบประมาณแน่นอนนะครับ ในการบริหารจัดการการประชุมอะไรต่างๆเนี่ยถ้าใช้แพลตฟอร์มตัวนี้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้เป็นภาพใหญ่ของเขตพื้นที่การศึกษานะครับ เป็นแหล่งที่เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ เรียนรู้ได้ทุกอาชีพด้วยนะครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับ ก็สามารถนำตรง